กราบเรียนคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน ดิฉัน นาง NITHINUN THANAJITSIN ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนสตรีศรีเกษ จังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบแปด ผู้เสนอขอรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Awards ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประเภท ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านบริหารจัดการยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ ผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของผู้คนในอนาคตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทำให้การศึกษาต้องมีการปรับตัว เพื่อเตรียมผู้เรียนให้มีความพร้อม รู้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลง ดำรงชีวิตในอนาคตได้อย่างปกติสุขค่ะ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้กำหนดนโยบายด้านการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยนำเอาดิจิทัลเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนเป็นรายบุคคล ตามสมรรถนะ ความต้องการ ความถนัด สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตค่ะ การบริหารจัดการชั้นเรียนที่มีประสิทธิภาพนั้น จำเป็นต้องมีข้อมูลสารสนเทศที่เพียงพอและเป็นปัจจุบัน เพื่อจะได้สามารถติดตามดูแลช่วยเหลือผู้เรียนในด้านต่างๆ เช่น ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ตลอดจนสามารถสื่อสารกับนักเรียนและผู้ปกครองได้อย่างรวดเร็วและถูกต้องค่ะ ดิฉันได้นำเทคโนโลยีการบริหารจัดการ การเรียนการสอน Learning Management System มาช่วยในการจัดการเรียนรู้ ซึ่งดิฉันได้เลือกใช้ระบบบริหารจัดการ การเรียนการสอน ตามแนวทาง Magics Model หรือ Magics แอล เอ็ม เอส เพื่อจัดเก็บข้อมูล จัดการเรียนรู้ กำกับ ติดตาม ตรวจสอบ แล้วนำไปวิเคราะห์และพัฒนาผู้เรียนค่ะ ในการจัดการเรียนรู้รายวิชาสังคมศึกษาพื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ได้ใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ตามแนวทาง Active Learning โดยเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการจัดการชั้นเรียน ดิฉันได้ใช้โมเดลในการบริหารจัดการชั้นเรียน E P A O Model ประกอบด้วย E Environment หมายถึงบรรยากาศ สภาพแวดล้อมในชั้นเรียนที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ โดยจัดห้องเรียนให้มีความทันสมัย สะอาด เรียบร้อย มีสื่อทัศนูปกรณ์ที่พร้อมใช้งาน เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญค่ะ P Participation หมายถึงการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้อง ได้แก่ นักเรียน ผู้ปกครอง และครู โดยเปิดโอกาสให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นตามหลักประชาธิปไตย มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการกำกับติดตามผู้เรียนค่ะ A Analytics หมายถึงการใช้ข้อมูลสารสนเทศ วิเคราะห์ ติดตาม แก้ปัญหา และพัฒนาผู้เรียนค่ะ ข้อมูลจากระบบ Magic แอล เอ็ม เอส ทำให้ได้ข้อมูลการทำกิจกรรม การเข้าเรียน การทำแบบทดสอบ และติดตามการส่งงานอย่างเป็นระบบ สามารถนำข้อมูลมาวิเคราะห์ เพื่อช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างทันท่วงทีค่ะ และในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า ที่นักเรียนจะต้องเรียนออนไลน์ที่บ้าน ดิฉันให้นักเรียนเช็คชื่อด้วยตนเองที่เว็บไซต์ เอส เอส เค ดอท ไทยดิจิทัลสคูล ดอท ออนไลน์ โดยจะส่งรหัสผ่านให้นักเรียนเมื่อถึงชั่วโมงเรียน ผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน ไลน์ นอกจากนี้ ผู้ปกครองยังสามารถใช้รหัสของผู้เรียน เข้ามาตรวจสอบ ช่วยติดตามการเรียน และการส่งงานของผู้เรียนได้อีกช่องทางหนึ่งค่ะ O Objective หมายถึง วัตถุประสงค์ในการศึกษาการพัฒนาผู้เรียนค่ะ ได้นำผลการปฏิบัติ ข้อมูลสารสนเทศ มาประมวลเพื่อทบทวนผลการบรรลุตามวัตถุประสงค์ ตามองค์ประกอบ คุณลักษณะของครูและการจัดการเรียนรู้ การจัดการชั้นเรียน และการวัดผลประเมินผลค่ะ ดิฉันได้ใช้ระบบ Magic แอล เอ็ม เอส เพื่อมาใช้ในการบริหารจัดการการเรียนการสอน เพื่อบันทึกและจัดเก็บข้อมูลผู้เรียน ในรายวิชาสังคมศึกษาพื้นฐานดังนี้ค่ะ ข้อมูลนำเข้า Input ประกอบด้วย ข้อมูลผู้เรียน คำอธิบายรายวิชา โครงสร้างรายวิชา สาระการเรียนรู้ กิจกรรม และแบบทดสอบต่างๆ ค่ะ การดำเนินการกระบวนการ System Process ประกอบด้วย ระบบการทำแบบทดสอบต่างๆ ระบบติดตามความก้าวหน้า ระบบรายงาน และระบบบันทึกการใช้งานค่ะ ผลผลิต Output ประกอบด้วย ผลคะแนน ค่าสถิติแบบทดสอบ ระดับการมีส่วนร่วม ร้อยละความก้าวหน้า การดูแลและช่วยเหลือนักเรียนค่ะ ผลจากการนำ E P A O Model มาใช้ในการบริหารจัดการชั้นเรียน ดิฉันได้พัฒนาบทเรียน โดยใช้ห้องเรียนออนไลน์ เว็บไซต์ เอส เอส เค ดอท ไทยดิจิทัลสคูล ดอท ออนไลน์ วิชาสังคมศึกษาพื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง พบว่า บทเรียนมีประสิทธิภาพเป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด อี หนึ่ง ต่อ อี สอง เท่ากับ เก้าสิบจุดสองหก ต่อ แปดสิบห้าจุดสี่หก ค่ะ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ จุดศูนย์ห้า ค่ะ ผู้เรียนมีความพึงพอใจในด้านการมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ในระดับมากที่สุด ค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดสี่สอง ค่ะ ดิฉันได้บริหารจัดการชั้นเรียนโดยใช้ อี พี เอ โอ Model ในการแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ด้านกระบวนการเรียนรู้ การส่งงาน การทำแบบทดสอบ และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนค่ะ ทำให้ผู้เรียนมีพฤติกรรมที่ดีขึ้น มีความสุขในการเรียน มีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ด้วยตนเอง มีความรับผิดชอบในการส่งงาน ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนสูงขึ้นค่ะ เด็กดี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ คู่คุณธรรม นำสู่การพัฒนา ดิฉันขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติรับชมการนำเสนอของดิฉัน ขอบคุณค่ะ